ก็บอกเลยว่าพวกมันเอ่อทั้งแก๊งแน่นอนอ่ะถ้า Xerx เอ่อรอบเนี้ย น่าจะมากกว่าสามสี่คนที่มันอุ้มอยู่เมื่อกี้นะ ยังไง เลเวลสองอะ อัพเลเวล Xerx ไม่มีประกันไงประเด็น Xerx ไม่มีประกันใช่ป่ะ
มีครับลุง
ฮะ อะไรนะ
มีครับลุงไม่มีไม่มี
หายเหรอ
ไม่เป็นไรครับลุงผมไม่เอาอาวุธแล้วใช่ แต่ผมใช้ไม้กอล์ฟได้ครับเมียวไม่เมียว
เออ กี่คนวะน่ะ เราได้กูพร้อมเออ ให้ตำรวจไล่เคสต่อมันจะได้เสียตังค์เยอะ
ผมไม่มีเลือดเลย
ๆเว้ย มาเลย เอาเรียกเพื่อนเร็วๆเอามาสักสิบคนน่ะ
นี่ใจเย็นดิลุงผมไม่มีเลือด
งั้นไปเติมโรงพยาบาลไปเรียกเพื่อนมาก็ได้ไป น่าเบื่อเหี้ย เออขี้แตกไอ้เหี้ยแม่งตีสองทีแบบตายเลยนะ
อุ้มไป เดี๋ยวอุ้มให้ก็ได้
ทีเดียวแบบตายเลยอะไอ้เหี้ยไม้เบสไม้กอล์ฟอะ สองทีตายเลยเสียใจด้วยกูล็อกรถไอ้เหี้ย
มา โหแล้วล็อกพี่ พี่พี่ต้องอุ้มละ ให้ผมอุ้มเหรอ
สองทีทีเดียวอ่ะผมโดนทีเดียวตลอดเลย ผมโดนทีเดียวตลอดเลยไอ้เหี้ย ไม่ตะกี้เนี่ยไอตัวเข้าหลังผมมาตีไม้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 พูอะตีด้านหลัง
ฮัลโหลพี่อยู่ไหน พี่อยู่ไหน ผมมีของมาให้พี่มาหาผมหน่อย เดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวส่งจีให้
คือโดนขี้ตลอดเลยนะเว้ยผมตีขี้อ่ะผมโดนขี้ตลอดเลยเว้ยโดนแบบทุกรอบขี้แบบทีเดียวอ่ะเงี้ย
โอเค
เออแล้วจะบวกไม้พูมาเพื่อไอ้เหี้ย คือผมไม้พูบวกสี่อ่ะ สงสัยไม้พูพวกมันไม่บวกด้วยไอ้เหี้ยจริงๆแม่งขี้โคตรบ่อยอ่ะ แสดงว่าตอนไม่บวกแม่งดีกว่าตอนบวกว่ะผมรู้สึกแล้วนะ ผมต้องกลับไม่บวกอ่ะ เวลาเราเราใช้ไม้พูธรรมดาแม่งโคตรโคตรขี้เนาะเวลาโดนไม้พูแบบว่า โคตรขี้อ่ะ ไม่สนุกเลยอ่ะโยนเกมโยนเกมพ่อมึงอ่ะไอสัตว์ แบนไปส้นตีน ไปไกลตีนไอ้เหี้ยแล้วไม่ปลดด้วย มึงคิดว่ากูเอาหัวไปรับขี้อ่ะไอ้เหี้ยคิดว่ากูโยนเกมเหรอไอ้สัตว์กูเอาหัวไปรับขี้นะเว้ยมึงคิดว่ากูโยนเกมปะ
โอ้โหมึงไปเอามาจากไหนเนี่ย
ฮะ
เหลือกี่นาทีอ่ะ
เพิ่งตีตะกี้เลยอ่ะ
ผมไม่เอาไม่เอาไม่ไหวแล้วเหี้ยของกูไม่พร้อมแล้วตอนเนี้ย
ผมมีกล่องแล้วไหมอ่ะอาหารมี
ไม่กูไม่พร้อมแล้วกูอ่ะตัวกูอ่ะ
โอ้โห ย งั้นผมยืมรถพี่ได้ไหม
ได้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  ก็เรียกอะไรกล่องซ่อมอะเอาเปล่า
เอ่อผมมีสองอันเลขเก้าสี่พี่ ขูดแล้วแม่งไม่มีเลือดยังไม่อาบน้ำด้วย ไปอาบรีเบลแล้วกัน
กลับเลยเบล
ไอสัตว์ร้องโยนเกมโยนหน้ามึงอ่ะไอเวน มึงคิดว่ากูโดนขี้ทีเดียวกูโยนเกมบ้างไอสัตว์ ถ้าผมไม่โดนขี้อะไหวอยู่ เอาง่ายสูตรแดงแม่งตีขี้ดีมากอ่ะผมโดนแบบตลอดอ่ะ โดนขี้แบบ ตีแม่งสี่รอบอ่ะโดนขี้สี่รอบอ่ะ แม่งไม่ได้ยืนที่สูงด้วยนะเว้ย เรียบร้อยถ้าอะไรรถตำรวจกูเกมแน่นอน อือหือเรียบร้อยเฮียรถตำรวจมาแล้ว ตำรวจไม่มาเฮ้ยมาว่ะ ดูดิโคตรแรงไอ้เหี้ยรถแม่งแรงจัดอะ ตำรวจตามทันไหมน่ะ เอาวะเอาวะมาวะเดี๋ยวค่อยกดเดี๋ยวค่อยกดตำรวจเห็นอยู่ เราหายก่อนแล้วค่อยกด มาว่ะมาว่ะตามเรื่อยๆว่ะถ้าเข้าโค้งผมว่าตำรวจชินกับรถกว่าครับตอนนี้ครับยังไงครับผมยังไงคนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำด้วยจะตื่นเต้นหรือไม่ผมจะรอกดทีเดียวครับรอกดทีเดียว รอกดไว้รอกดไว้ยังไม่หายชนไปแล้วหนึ่งทีตำรวจยังตามมาเรื่อยๆตำรวจยังตามมาเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะได้ทำการเลี้ยวเข้าขวาหรือไม่ นรกไม่รับอีกแล้วไอ้สัตว์ นรกไม่รับอีกแล้วดูเลยโคตรสูสีสูสีทุกอย่างสูสีทุกอย่างครับผมนรกไม่ต้องการตัวแม็ก เข้ามาแล้วเหินชนไปหนึ่งทีไอ้โง่ เอาแล้วครับเอากูเลยดิเอาแล้วตำรวจตำรวจก็ตามมายังได้อยู่ตำรวจยังตามได้อยู่ตำรวจยังตามได้อยู่ตำรวจยังมาเรื่อยๆแต่รถไม่พังรถไม่พังเลยรถไม่พังเลยไอ้นี่ตื่นเต้น นรกไม่ต้องการตัวแม็ก นรกไม่ต้องการตัวแม็กนรกไม่ต้องการตัวแม็กหรือไม่ตำรวจตามมาแล้วตำรวจตามมาแล้วอย่างไวอย่างไวแสดงว่ารถมันจะพังรถมันจะพัง มาแล้วมาแล้วชิดแล้วน้ำลายไหล สัตว์เอ้ย ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้วตำรวจยังตามได้อยู่ตำรวจยังตามได้อยู่จะวอหนึ่งเรียกวอสองหรือไม่เฮ้ยน้ำลายไหล เหินไปแล้วเหินฟ้าทะยานโลกตำรวจก็จะเหินมาด้วยกันตำรวจเหินมาอีกแล้ว ตำรวจมาฮีโร่ไอ้นี่คว่ำไหมโอ้โหเจ็บหนักแต่ก็เจ็บอยู่ไม่คว่ำแต่ก็เจ็บไม่คว่ำแต่ก็เจ็บเอาเหินลงน้ำเอากิ้งลงเขาไปตกน้ำไปเนี่ยโอ้ยเกือบตกแต่ตำรวจอย่าตกน้ำเลยนะ ตำรวจตำรวจไม่ตกน้ำตำรวจไม่ตกน้ำยิงล้อไปหนึ่งทียิงล้อไปหนึ่งทียิงล้อไม่ได้ยิง ยิงน้ำไม่ได้ยิงน้ำไม่ได้ ยิงเชี่ยยิงยังไม่ได้จะยิงน้ำได้ไงเรา เอาแล้วครับฮอมาแล้วฮอมาแล้วแม็กแล้วแม็กแล้วแต่รถตำรวจไม่พังถ้ารถตำรวจพังน่าจะได้ ใครจะอยู่และใครจะไป เหินไปแล้วเหินทะยานโลกไปเหินทะยานโลกไปเบรกได้หรือไม่เบรกได้นึบนึบนึบ แต่ฮอยังบินตามอยู่ฮอยังบินตามอยู่คนที่จะเสียตังค์สองหมื่นไม่ไม่โอ้โหตอนนี้รถพังไปเรียบร้อยโอ้โหเขาเหินเข้ากลางแต่รถคว่ำเอาแล้วครับรถคว่ำแล้วตำรวจได้ตามมาตำรวจก็ชนต้นไม้หนึ่งทีฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอ้ฮัลโหลทั้งฮอทั้งอะไรตามมาแล้ว
ฮัลโหล โอ้ยทั้งฮอทั้งอะไรรถจัดเต็ม
ทั้งฮอทั้งอะไรและโดนอีกสองหมื่นหรือไม่
เอฟบีไออ่ะ
เอาตำรวจเสียหลัก
อะ
แต่ก็ยังตามได้อยู่
ผมอยู่ในเมืองอ่ะเหมือนเหมือน
อยู่ในเมืองผมอยู่ในเมืองที่ไหนเล่าเมืองที่ไหนเล่า
เอ้ยเหมือนเหมือนลากนายกคนหนึ่งอ่ะตอนเนี้ย
โอ้โห คุยโทรศัพท์แต่เพลิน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 เกือบตกน้ำ
แบบ อืม ปวดหัวเลยอ่ะ
ตำรวจยังไม่ตามตำรวจยังตามมา
ฮะ
ตำรวจก็จะตกน้ำเหมือนกันเอาตำรวจพุ่งเกือบพุ่งตกน้ำเอาโหเข้าเหินขึ้นไปข้างบน
เอ่อไม่รู้ดิ ผมสมองตื้อหมดละ
สมองตื้อครับสมองตื้อสมองตื้อหมดแล้วลุงอุ้มลุงแม็กเท่ากับอุ้ม
ฮะ ใช่ผมเนี่ยจะแตก
บอส เอาแล้วตำรวจมาสองคันแต่รถตำรวจคันนี้พัง
นี่ ปวดหัวเลย
เม้งปวดหัวเลยเขาบอกปวดหัวเลย
สักทีไหมตำรวจเดี๋ยวสักทีไหม
สักทีไหมสักทีไหมตำรวจอะ เหินมาแล้วเหินลงไหมเหิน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 ทะยานโลกเหินไปเรื่อยๆเหินไปเรื่อยๆเวลายังต่อเรื่อยๆเวลายังต่อเรื่อยๆไม่กดเคสหมอก็ตำรวจรอจนกว่าจะหลุดครับผมแต่จะเขตหมอหมอหนึ่งทีตำรวจหนึ่งทีลดความไปอีกแล้วหนึ่งทีพลิกพลิกพลิก
ไม่กูกูเห็นกูว่าไม่ดูตัวเองเล ย ไหวป่ะพี่คนเราอะ ไม่รู้ว่าจะไหวหรือเปล่านะ
โอ้โหรถตำรวจก็พังเหมือนกันแต่รถตำรวจพังและโคตรแรง
แต่ไม่ไหวก็ต้องไหววะ อ่าสุดต้องพี่ต้องสวนออกมาทางหน้าคุกอะ ใช่หน้าคุกใหญ่หน้าคุกใหญ่อะ
หน้าคุกใหญ่เหินหน้าคุกใหญ่ตำรวจมาแล้วสามคัน
ใช่พี่ ครับพี่
จะเป็นยังไงยังไงก็หนีตำรวจไม่รอด ตำรวจจะทำได้หรือเปล่า เรามาดูกัน ถึกจริงๆรถคันนี้ชนต้นไม้อีกหนึ่งทีโป้ง
โอ้โหต้นไม้เวนสตีน
ต้นไม้เวด่าต้นไม้เวเฉยไอ้เหี้ยต้นไม้มันอยู่กับที่ด่ามันเฉย เอาละครับตำรวจยังตามทันตำรวจยังตามทันแต่ว่ามีการชะลอนิดนึงเขาเหินไปมาน่าจะได้อยู่ถ้ารถไม่พังเลยครับผมว่าน่าจะไปไหว ถ้ายังเป็นอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสิบสองนาทีน่าจะยากถ้าต่อเวลาอีกสิบห้านาที เป็นไปได้ยากมาก ซึ่งมีสิทธิ์ที่น้ำมันจะหมดก่อน ตำรวจตามอีกสามคันกับฮอหนึ่งลำไปแล้วพุ่งทะยานโลกไปแล้วลงสวยๆ พุ่งไปแล้วแม็กจะได้เล่นบัสหรือไม่ให้กูได้เล่นเฮ้อะ พุ่งเหลาไปอีกหนึ่งที กระชากขึ้นไปข้างบน บึ๊บลงในนิ่ม เอาครับเขาจะทำไงเขาจะเหินตรงนี้อีกรอบหนึ่งขึ้นไปสะพานข้างบนผมดูเชิงแล้ว ผมดูเชิงแล้วน่าจะใช่หรือ ปุ๊บนิ่มนวล จอดได้สวย แต่ฮอยังบินตามอยู่สแกนเรื่อยๆกับรถตำรวจคันนี้ครับมุ่งหน้าสู่ไฮเวย์ไปที่คุกใหญ่ แต่ฮอมันบินตามเรื่อยๆแต่รถตำรวจน่าจะพัง เขาจะเปลี่ยนรถได้ทันหรือไม่มาดูกัน
อ่ะเร็วครับ
ฮัลโหลครับ
เนี่ยผมกำลังจะไปหน้าคุกพี่ได้ยินเสียงฮอไหม
ผมกำลังจะไปหน้าคุกได้ยินเสียงฮอไหม
ใช่ เนี่ยผมกำลังโอ้โหย แบบจะถึงหน้าคุกละโอ้โห
ถึงหน้าคุกแล้วครับจะทันหรือไม่ตำรวจมาแล้วตำรวจด้วยมาความไวสูงไม่ทันครับผมว่าไม่ทันครับ
โอ้ โอ้โห นะครับโอ้ย
ผมว่าไม่ทันครับยากมาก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 
โอ้ ย
ถ้าเปลี่ยนรถได้ทันน่าจะรอสุดๆผมว่ามีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนรถได้ครับผม
อันนี้
ตำรวจ
ตำรวจหรือเปล่าตำรวจไม่น่ารักหรือเปล่า
ตำรวจหรือเปล่า ตำรวจไม่น่ารักหรือเปล่าตำรวจไม่น่ารักหรือเปล่าเอาละครับคุกใหญ่น่าจะมาไม่ทันน่าจะมาไม่ทันรถ
ยิบ เฮลมี
เฮลมีโอ้โหมาหลายคันครับผมมาหลายคันครับตำรวจทั้งสอนอตำรวจทั้งสอนอหรือว่าพวกมันทั้งทั้งหมดเลยเอาละครับพวกมันทั้งหมดเลยตำรวจต้องยิงยางพวกนั้นละครับจับเป็นผู้ร่วมสมรู้ร่วมคิดกับพวกป่วน เอาละครับตอนนี้จะได้หรือไม่จะได้หรือไม่จะได้หรือไม่ มาดูกันตำรวจได้ใช้รถความเร็วแต่รถพวกนั้นน่าจะตามไม่ทันน่าจะยากมากในการตามรถคันนี้ทันรถคันนี้ปีนลังกาไปหนึ่งทีเหินได้สวยและอีกคนนึงก็เหินได้สวยเช่นกันอีกคันนึงก็เหินได้สวยเหินได้สวยทั้งสามคัน มาอีกแล้วได้ชนก้อนหินชนไหมชนไหมชนไหมชะลอไปหนึ่งทีอ้าวชะลอไปหนึ่งทีครับผมตำรวจน่าจะตามมาตำรวจตามมาเรื่อยๆเอาละครับคันที่หนึ่ง คันที่หนึ่งตำรวจเคอยู่ไหนตำรวจเคถ้าตำรวจเคมาเรียบร้อยผมว่าเกมแน่นอนเอาละครับตำรวจเคได้มาตำรวจชนนี้เอ็กซิเดนครับ
มันแค่จอดอยู่
อ้าวทั้งรถตำรวจทั้งรถตำรวจอีก สองหมื่น และตนไอ้นี่อีก สองหมื่น ครับผมเอาจะเป็นยังไงกับคนนี้มาดูกัน เอาละครับถ้าจับได้นั้นชนกันเองแต่ไม่แต่จริงๆแล้วเป็นแผนของตำรวจครับในการชนทำให้กระเด็นออกไปสองยางยางแตกสองข้างยางแตกสองข้างยางแตกสองข้างเอาละครับตอนนี้เขาจะทำไงตอนนี้เขาจะทำไงเขาชนไปหนึ่งทีเอาแล้วเขาทำถนนใหญ่มุ่งหน้าสู่เลเบลถ้ามุ่งหน้าสู่เลเบลน่าจะโดนน่าจะโดนตำรวจยิงและจับทั้งหมด แต่พวกนี้มันโอกาสติดคิดได้เยอะ จะล่วงหรือจะรอด มาดูกันเอาละครับตอนนี้แม็กเหลือสิบนาทีเวลาสิบนาทีกับยางแตกสองข้างเขายังควบคุมรถได้อยู่ข้างหน้ามีทางยังไงรถตำรวจแม่งโกงจริงๆโกงจริงๆโกงไปแล้วไอ้เหี้ย เอาละครับตอนนี้น่าจะเรียกพวกในเลเบลทั้งหมดเลย ในเลเบลทั้งหมด ในเลเบลเอาชนเลเบลทั้งหมด เอายิงไม่ได้ล้อแตกไปข้างหนึ่งแล้วลุมยิงล้อเอายิงล้อแล้วติดด้วย แล้วติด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 ยิงคนล่วงออกมาเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยแม็กไม่ได้เลยเก็บบัตรอีกแล้วว้า แม็กไม่ได้เลยเก็บบัตรอีกแล้วสองรอบได้เฮีย
เอาหมอมาดิหมอหมอ
เบเกอร์เบเกอร์
อย่าอย่ายิงนะอย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะอย่ายิงนะ เราอย่าเปิดยิงถ้าเขาไม่เข้า โอเค
ว่า เอารถกูให้หน่อยเอามามามาเอาไม่พาเองอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพาให้เดี๋ยวพาให้
เอาไป
รถตำรวจเท่าไหร่อะครับรถรถรถตำรวจเท่าไหร่ครับในการโดนปล้นนะครับ
สองหมื่นครับ
โอ้สองหมื่นแล้วแล้วอุ้มอีกเหรอครับ
อุ้มอีกหมื่นห้าครับ
โอ้โหเป็นเท่าไหร่นะครับ
สามหมื่นห้าครับ
โอ้ยสามหมื่นห้าเหรอครับ
อย่าจุสิอย่าตี
เอาลุงไม่กลับกับแก๊งเหรอ
พา
แก๊งแก๊งอยู่ไหนอะ
ได้ไง มาเจอแก๊งเต็มเลยน่ะ
โอ้ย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  เฮ้ยมันโดนคนเดียวสามหมื่นห้าเนี่ยยิ่งกว่ายัดยาอีกไอ้ตี
พาวไม่ได้เอาลงน้ำเลยครับพาวไม่ได้เอาลงน้ำเลย
ไปด้วย
โอเคโอเค กำลังไปลูกพี่กำลังไปลูกพี่
กูกำลังเล่นเกมบาสชิวๆเลยเหี้ย เออ
ไม่รอเลยอ่ะ
ไอ้แจ้งเปลี่ยนล้อปะเนี่ย
เปลี่ยน ล้อเดิมมัน เหมือนเหมือนพลาสติก
เฮ้ยรถมึงได้อยู่นะ โอ้ยแรง โอ้โหแรงไอ้เหี้ยแล้ว
sorry ครับ sorry
คาที่เลยสัตว์
ลุงลุงเลขอะไรลุงเลขอะไรครับ
เลขสองสี่หก
บ๊ายบายครับ
อันนี้แก๊งมันปะวะ
น่าจะใช่ครับใช่ใช่ใช่
โอ้ไม่เอาเลยอ่ะ
<laughs> สองคนไม่เอา
เฮ้ย
ครับ
ถ้าพวกมันไอ้นี่มึงปล่อยกูเออ
ได้ได้ครับ
มึงปล่อยกูเดี๋ยวเดี๋ยวพวกมันลงรถมาปุ๊บมึงขึ้นรถเลย
ให้ผมหนีเลยครับ
ว่ามึงแค่เตรียม standby กับตำรวจไว้
ครับ
โอเคปะเดี๋ยวพอลดเงินไปเรื่อยๆไม่ลดเรื่อยๆลดเงินไงควาย
ทำไมลุงอยากเอ่ยครับ อ๋อ
เตรียมตัวขึ้นรถเตรียมตัวขึ้นรถ เตรียมตัวขึ้นรถแล้ว standby กับตำรวจไว้
ไม่มีโทรศัพท์ครับ
เลขอะไร
<laughs> เลขเลขสิบเก้าครับ
กูไม่มีเหมือนกันกูโดนปล้น เตรียมตัว standby ไว้มึงไปด้านโรงพยาบาลก็ได้บอกว่าโดนอุ้มแล้ว
ไปครับ
ขึ้นรถขึ้นรถ
โอ้ทีเดียวจอด แม่
เฮ้ยพวกไอ้จุกไอ้เหี้ยจุกไอ้สัตว์เอ้ยหนีไปไอ้จุกหนีไป ไอ้จุกไอ้เต๋แจ็คหนีไป ไอ้เหี้ยเอ้ยลืมบอกพวกมันอีกแล้ว ไอ้เหี้ยเอ้ยไอ้โจอีกแล้วไอ้สัตว์ หมดเหมือนเดิมเรียบร้อยแยกกันเหมือนเดิมโดนจับเยอะกว่าเดิม ไม่เข้าตู้เยอะกว่าเดิม ไม่ตอนนี้ผมอะเห็นแค่แค่คนผมอยู่กับไอ้แจ็คเว้ยไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ไหนเข้าใจปะ
ได้
ไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ไหนประเด็นน่ะ
อุ้มไปไหมเออ
ไม่รู้ว่าพวกมันอยู่ไหนอะเด็
ลุงแม็ก เออ ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงกูโทรไป
เว้ยโคตรพลาดเลย พลาดจัด มันควรที่จะแบบพวกนี้จะเสียเงินฟรีๆนะเว้ย เดี๋ยวผมเปลี่ยนไม้ครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนไม้แล้วรอบเนี้ย ผมเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นไม้นี่ไม้กอล์ฟ ไม้พูน่าจะไม่ไหวแล้วครับกับบวกสี่อ่ะ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวผมโดนไม้ตีทีเดียวขี้ตลอดทุกดอกเลย ขี้ขี้ตลอดเลยเห็นปะคือมันแบบ โอ้ยเพลงแม่งเข้ากับบรรยากาศสุดๆเลย เอาวะต่ออีกสิบห้านาทีวะทันเปล่าวะ ตำรวจมาทันหรือเปล่า มาแล้ววะตำรวจมาแล้ววะ ได้มาทางนี้โดนนะเนี่ยถ้าไม่กลับเข้าเมือง กล้าพูดเลยว่าโดนนะ เพราะตำรวจมันแรงบรรลัยโลกเลยนะบอกไว้ก่อน ตามทันนะ ต้องเข้าเมืองไอ้เหี้ยรถตำรวจแม่งแรงมาเขากีนะยังไงก็โดนไอ้สัตว์ ว่าโดน ถ้าไม่ขึ้นเขาอ่ะ ขึ้นเขาตัดขวาแล้วลงไปข้างล่างเออเหมือนรู้ใจนั่นแหละตัดไป ตัดไปตัดไป กลับไปหาตำรวจเปล่ากลับมาที่เดิมสวย กลับลงไปข้างล่างเฮ้ยขับดีว่ะ เอาเรื่องโย เอาชนเอาชนเอาตกเขาเอากิ้งกิ้งเอาเวรกรรม รถพังไหมเนี่ย ตื่นเต้นแล้วนะผมว่า ตำรวจตามมาแล้ว เอารถพังแล้วมึง แล้วตำรวจรถพังแม่งแรงคือรถพังมันมันจริงๆมันต้องดับไปเลยนะเว้ย แต่แม่งยังแรงบรรลัยโลกอยู่อะ อ้าวคาที่ ชน อ้าวตำรวจมาแล้วนะอ้าวอ้าวยังไง เรียบร้อย ลงน้ำป่ะน่ะ เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยชนต้นไม้อีกโหอย่างกากเลยสัตว์ เอาแล้วครับตอนนี้ตำรวจได้มาตำรวจดักหน้าเฉยตำรวจดักหน้าได้ดีมาก อาตีมาแล้วใครมาครับผม แจ็คกี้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 มาแล้วแจ็คกี้มาแล้วแจ็คกี้ชนหนึ่งทีแจ็คกี้ดักหน้าแจ็คกี้ดักหน้า
ถามมาดิ
แจ็คกี้ดักหน้าแจ็คกี้ชน
ทางเลเวล
เอาว่าทางรีเบลยังมีเวลาคุยโทรศัพท์ครับผมยังมีเวลาโทรศัพท์คุยโทรศัพท์แจ็คต้องปล่อยหน้าที่เป็นของตำรวจแจ็คต้องปล่อยหน้าที่แต่ตำรวจรถพังครับตำรวจรถพังผมว่าน่าจะไม่ทันครับผมเอาเวลาต่ออีกสิบนาที
ทางเลเวลทางเลเวล เออ สวยเลย รถพัง
ตำรวจต้องยิงล้อหนึ่งจางเรียบร้อยแล้วหนึ่งทีแจ็คเหินไปไหนไม่รู้หลุดโลกไปแล้วแจ็คเหินตกน้ำหรือเปล่าสองล้อสองล้อแจ็คเหินตกน้ำไปแล้วตำรวจน้ำมันหมดไหมตะกี้เห็นกระตุกหนึ่งทีน่าจะไม่ใช่ครับผมล้อแตกไปแล้วแต่พยายามขึ้นเขาอยู่รถแม่งไม่มีวันพังครับผมต่อไอ้พังยังไงก็ยังไปได้เรื่อยๆรถไม่มีวันพังรถไม่มีวันพังรถไม่มีวันพัง รถไม่มีวันพัง รถไม่พังรถไม่พังเลยแจ็คชนแจ็คชนทำให้เขาเร็วกว่าเดิมหรือเปล่าต้องมาดูกันครับผมแจ็คชนตูดไปหนึ่งที แจ็คดักหน้าไปสวยแจ็คทำได้ดีครับผมแจ็คทำได้ดีมากเพื่อให้ตำรวจมาตำรวจรถไม่พังแล้วหนึ่งทีเอาละครับผมยิงดอกหนึ่งไม่ได้ครับไม่ได้ครับเหลือเก้านาทีเก้านาทีจะทันหรือไม่เก้านาทีจะทันหรือไม่ชนต้นไม้ไปหนึ่งทีชนต้นไม้ไปหนึ่งทีแต่ตำรวจยังจอดอยู่ตำรวจยังจอดอยู่ยิงล้อไม่โดนยิงล้อไม่โดนไม่โดนอีกแล้วครับ แต่ตำรวจมาเรื่อยๆตำรวจมาเรื่อยๆตำรวจสี่ลำกับจันทร์อังคารอีกสองคันเอาละครับ
โบสถ์โปเกมอนเก่า
แม็กนรกไม่รับ
โบสถ์ตรงโปเกมอนอ่ะจำได้ปะ
อุ้ย แม็กนรกไม่รับ แม็กนรกไม่รับครับผมแม็กนรกไม่รับ
บอกมาดิ
แม็กนรกไม่รับ
ปั๊มเต็ม
แม็กนรกไม่รับแม็กจะได้หรือเปล่าแม็กนรกจะรับหรือเปล่าแม็กจะลกนรกแม็กจะนรกรับหรือเปล่ากระโดดพุ่งลงมา รถคว่ำรถคว่ำตำรวจก็คว่ำตามตำรวจคว่ำตามตำรวจคว่ำตามยิงล้อไปแตกอีกหนึ่งล้อเอาละครับสี่ล้อสี่ล้อยิงคนได้ยิงคนได้แล้วยิงง่ายด้วยตำรวจแม่งแม่นมากเอาละครับผมถ้าจอดอยู่นิ่ง
ออกด้วยครับจะได้ช่วยออกด้วยครับออกด้วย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 ตำรวจยิงไม่ได้ออกด้วย
อ่าสวย เอาแล้ว ไอ้เชี่ยแต่รถแม่งพังแล้วยังแรงอ่ะสี่ล้อนะเว้ยเนี่ย เอาละครับ จะทันหรือเปล่า จะทันหรือเปล่า
ไม่ถึงจุดจุดใต้ฮอยิงไม่ได้
ทันไหม เอาจะไปทางไหนติดเวรกรรมติดแล้วติดติดติดแล้วรถช้าด้วยยิงไม่โดนยังพุ่งลงน้ำเรียบร้อยเอ้ยยังได้ว่ะยังได้ โอ้โหไม่โดน สูสีดูดี ดูดีไม่โดน
ใครอ่ะแก๊งแก๊งแก๊งม่วงมาจากไหนอ่ะเฮ้ย
ไม่โดนไม่โดนจับอ้าวเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยส่งไปส่งไป
อุ้มศพไปอุ้มศพไปอุ้มศพ
ยิงเลยยิงเลยเอาดิ
อุ้มศพอุ้มศพหมออุ้มศพออกหมออุ้มศพออกหมอหมอให้หมอให้หมอให้หมอ
เอาดิ เอาดิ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 
หมอชุบหมอชุบแล้วหมอ
หมอชุบเลยหมอชุบเลย
เอาดิเอาดิ
เคลียร์เคลียร์คนไม่เกี่ยวออกไป
เอาดิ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 
เคลียร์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 เอ้ยออกออกจากพื้นที่ด้วยออกจากพื้นที่ด้วย
เอาดิเอาดิเอาดิ แม็กนรกไม่รับครับผม ว้า รอดอีกแล้วหมอฉีดยาดอย
ฉีดยาให้เขาหน่อยฉีดยาให้ลุงหน่อยครับฉีดยาให้ลุงหน่อย
โคตรสบายใจเลยว่ะตอนไอเคอยู่เนี่ย
ฮะ
คนนี้เขาสมรู้ด้วยป่ะ
ไม่
สมรู้สิสมรู้สิพี่ตะกี้เนี่ยจะอุ้มมา
ร่วมร่วมร่วม
ไม่เห็นด้วยโทษทีโทษทีผมไม่เห็นผมไม่เห็นผมไม่เห็นครับผมไม่เห็นผมไม่เห็นโทษทีครับ
รวมยังไงอ่ะ
คุณลงก่อนนี่ลง
คุณพยายามจะมาอุ้มศพครับเมื่อกี้ผมเห็นนะ
คือคือมีความพยายามจะอุ้มนะครับก็คือถือว่าร่วมนะ
ร่วมด้วยเท่าไหร่ครับคุณตำรวจ
กูยัดรถไม่ได้วะ
ครับ
ครึ่งหนึ่งครับครึ่งหนึ่ง
โอ้ ครึ่งหนึ่งเลย
ไปคุณน่าจะหมดแล้วแหละวันนี้หรือเปล่า
ยังมียังมียังมีเดี๋ยวผมไปต่อยังมีเดี๋ยวผมน่าจะโดนต่อ ยังมียังมีเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไปเดี๋ยวเพิ่งไป
หลายเคสแล้วอ่ะ
ยังมีอยู่แล้วคุณลุง
เฮ้ยผิดกันผิดกันผิดกัน
มึงทำกูเสียแผนไอ้โจไอ้เหี้ยกูสาวางแผนไว้กับไอ้แจ็ค
ไอ้จุกมันบอกให้ผมลงอ่ะ
กูสาวางแผนไว้กับไอ้แจ็คแล้วมึงไอ้จุกโดนป่ะไอ้จุกโดนป่ะ
ไอ้โจลงไอ้จุกไอ้ไม่รู้อ่ะไอ้จุกน่าจะไม่โดนมันบอกให้ผมลงผมก็ลงเลย
ไปให้ตำรวจไปส่ง
ชี้ชี้คุณชี้
ตำรวจครับไปส่งหน่อยครับ มึงจะนั่งรถตำรวจเพื่อ แจ็คแผนกูไปไง แจ็ค แผนกูไปไง
ได้อยู่ครับ
สองคนแล้วนะอีกคนหนึ่งสามหมื่นห้าตะกี้อีกเท่าไหร่อ่ะนับดิ หมื่นห้ากับอีกเจ็ดพันห้าโดนเท่าไหร่แล้วอ่ะโดนโดนเท่าไหร่แล้วอ่ะ
ครึ่งแสนแล้ว
ครึ่งแสนแล้ว
หนักอยู่อ่ะ
เยอะจัดจัดอะบอกเลย แผนเนี้ย work ไอ้เหี้ยแผน work คือมันเป็นกลยุทธ์อย่างหนึ่งในเมื่อคนเราน้อยเราก็ต้องเล่นกลยุทธ์นี้แทนเว้ย
คือมันอุ้มเราให้มันโดนจับ
ไม่เราเราก็ตามหาไง spoil ตามหาไงก็ตามหาแค่คนเดียวเอาง่ายๆเว้ยถ้าในเมืองอ่ะมีอุ้มแค่คนเดียวอ่ะยังไงตำรวจก็ตามเจอมึง get ป่ะ
ใช่ใช่
แล้วแล้วตำรวจ
ใช้แผนนี้แหละ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้วตำรวจนั่งอยู่ด้วย
แต่เขาคงไม่อะไรหรอกมั้งลุงยังไงเขาต้องช่วยอยู่แล้ว ไอ้ลุงแต่ว่าไอ้พวกนี้มันมีทำเคสหลอกนะมันตีเพื่อกันเองแล้วมันก็ไล่นะ
ไม่มันตามเบอร์โทรได้กูกดเคสแบบว่ากูกดทีละจุดไง กูกดแบบว่าหายปุ๊บถ้าตำรวจตามกูเจอใช่ป่ะคือตำรวจอ่ะเขาเขาไงเขาตามเบอร์แค่เบอร์เดียวเว้ย คือตำรวจเขาไม่ได้โง่มันก็จะ feel ว่า
เค
แจ็คกูเป็นแบบมึงแล้วอ่ะฉายา
ครับ
แม็กนรกไม่รับ
ทำไมครับ
สามรอบ เดี๋ยววันนี้ผมตอนบ่ายๆผมก็จะทำเนี่ย
สิบสามรอบครับลุง
จะเล่นแผนเนี้ยบอส
เราเราเรานำไปด้วยกัน
มึงสิบสามรอบใช่ไหม
ใช่ครับเราจะนำไปด้วยกัน
มึงมึงทนได้ไงวะสิบสามรอบไปแจ็คไอ้เหี้ยกูสามรอบกูสามรอบก็แบบไอ้เหี้ยเยอะมากแล้วนะไอ้เหี้ยมึงสิบสามรอบอ่ะมึงลองคิดดูดิสิบสามรอบแล้วตำรวจจับได้ทุกคนปะ
แจ็คเตอร์สถิติอ่ะ ติดติดเลยนะ
ทุกคนนะครับจะได้ทุกเคส
ทุกสิบสามสิบสามคูณหมื่นห้า
ลุงรอดแล้วกำลังกลับเมืองครับ
สิบสามคูณ
ลุงไม่ก็ไม่ต้องการตัวเขาจริงนะเนี่ย
กลาด
สิบสามสิบส
เมื่อกี้อ่ะ
ครับ
ามคูณหมื่นห้า ไอ้แจ็คมึงทำเงินให้ตำรวจสองแสนอะนอนๆ
เขาต้องแบ่งผมแล้วนี่แล้วหนึ่งแสนอะตรงๆอะคือผมผมว่างแล้วผมตื่นมาผมก็นอนเอ๋อเลยอะ
ยาวเลย
ทุกวันเนี้ย เนี่ยเจ็ดวันที่ผ่านมาคือเอ๋อทุกวัน
ตัวกันยาวๆคุกนาวเลยนะ
เขาขายยาได้นะด่าคุณตำรวจ
ถ้าบอกว่าเหมือนแจ็คไปถ่ายเงินมันแสนหนึ่งอ่ะ
อืมมึงถ่ายเงินไปแสนหนึ่งแล้วอะ
เออ มันเก็บสวยอ่ะเหมือนเก็บสวยมันแสนหนึ่งอ่ะ
สองแสนอะ
ครับ
เงินหายากยิ่งกว่าของเตะอาวุธนะกูบอกให้ของเตะอาวุธอะไอ้เหี้ยปล้นบ้านแป๊บเดียวก็เกลื่อนไอ้สัตว์ อาวุธขึ้นใหม่แป๊บเดียวได้ไอ้เหี้ยเรามีกันน้อยอะ เราขึ้นแป๊บเดียวอะมันเอ๋ออะ
มีตัวหลอกด้วยนะครับลุงพวกมันอะ
ใช่มีหลอกด้วยเห็นอยู่
มีตัวกดหลอกด้วยนะครับ
ตีกันเองตีพวกเดียวกันเองเลยมันก็
ไม่ถ้าแต่ถ้าถ้าถ้าตำรวจจับได้ก็คือโดนไม่ใช่หรอ ไอ้ตี